ไปเถอะ นี่เจอบ่อย
เดี๋ยวนะแม่ <laughs> เดี๋ยว
เจอบ่อยมากเลย เจอครั้งที่3แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เร็วๆไม่ โอ้โห จะมาอัดเราอีกแล้ว เราอุตส่าห์เจอนักร้องอิสระก็ยังดีนะ เขาจะแปลงยังเข้าไม่ค่อย
เดี๋ยวอาจารย์มาค่อยเปิดก็ได้พี่ยา
ใช่ใช่จะลองดูว่ามันจะ
เดี๋ยวแบตหมด
<laughs> ประเด็นคือไม่มีคนถือ เดี๋ยวรู้ว่าตั้งได้
ตั้งได้ครับ
ตั้งหน่อยได้ไหมคะตั้ง
เนี่ยเอาขาตั้ง เดี๋ยวอาจารย์มาค่อยเปิดเดี๋ยวแบตหมด
เจอเอาแขวนเนี่ย
แฟนคลับเลยใช่ไหมครับ
เอาแขวนนี่ก็ได้เอาขาแขวนนี่
นี่ก็ได้ครับ
เอาแขวนนี่
ใครก็โทรศัพท์คุณเอาแขวนเอาขามา
ไหน เอาแขวนนี่ได้เนาะ
นะครับใครอยากได้
แขวนยังไง
ยังไงก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่กิจกรรมของเราเตรียมตัวให้พร้อมนะเราแจกง่ายๆเลยเกมเมื่อครู่นี้ก็
ลองดูแล้วกัน
มันต้องสองด้านข้างและสองด้านหน้า
ใช่เข้าหน้า
เกมนี้อยากให้ง่ายๆเลยอยากแจกกันแบบง่ายๆพี่โดนัท ครับ
ไม่เปิดยังไงนะครับ
กดข้าง
ใช่ไป
กด1กด2กด3เดี๋ยวปิดก่อนก็ได้ค่ะ แต่เข้าหน้าน้องไม่ได้ วันนี้ไม่ได้เอาสปอตไลท์มาด้วยนะคะ
หนูยังไม่รู้ว่าหนูจะให้ใครถ่ายให้เลย
ใครจะเป็นคนถ่าย เดี๋ยว ใครจะเป็นคนถ่ายประเด็น มีคนถ่ายไหมน้อง
ต้องเหมือนเซลฟี่กันเซลฟี่กัน
ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ต้องเซลฟี่อะค่ะแม่มันไม่มีคนถ่ายให้ สวิตช์อยู่ข้างหลัง กด1กด2กด3เห็นไหมปุ่มสีส้มอ่ะ โอเคใช่ค่ะ
จับหูไว้นะครับจับหูไว้
ได้ไหม
ไม่คุณหนุ่มลองยืนดิลองยืนก่อนจะถ่ายตรงไหน
น้องต้องยืนตรงนี้ น้องยืนตรงนี้สิ น้องต้องยืนหันนี้
เอาใหม่นะ
นี่ต้องระดับนี้ระหว่างสุด
โอเคแต่เข้าตาไหมล่ะ ก็อย่ามอง ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้ามั้งไม่เข้าครับ
ไม่เข้านะคะ
โอ้ยหล่น
วันนี้
ตอนแรกใบเฟิร์น
พี่อ๋อเราถ่ายนี่มันเป็นเงาป่ะ
ไม่เป็นอ่ะถ้าเกิดใช้มือถือไม่เป็น
อ้าว เหรอ ตอนนี้เซลฟี่ได้อย่างเดียวไม่มีคนถือค่ะตั้งกล้องไว้เลยค่ะ
มาก็
ผัดกันก็ได้ค่ะถ้าจะมาด้วยกันแล้วผัดกัน ใช่ไม่ได้เลยต้องยืนเลยหนุ่ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาแค่หน้าให้หน้าชัดอ่ะ
เราต้องเปิดแฟลชไหม
เปิดไหมหนุ่ม
เปิดแฟลชไหมพี่
ทำไมอ่ะเอางั้นก็เซลฟี่เลยไม่ต้องถ่าย
แม่ค้าขอสองแถวค่ะ
ครับสองแถว
สลับกันนะคะ
ครับ
ตั้งกล้องไว้เลยค่ะน้องใกล้ออกมาแล้ว
ครับตั้งแล้วครับ
ครับ
โอ้โหแล้วทำไมไม่ตั้งล่ะ คนสวย
ไม่มา
คนสวยในกำแพงเนี่ยทำไมไม่ตั้ง เขาบอกยังไม่ได้ตั้งกล้อง
ตั้งแล้วคุณพร้อม
ฮะ ได้ขาแกไม่ค่อยดี แม่ละขา แม่ลงดีๆนะ
ขาก็ไม่ดีเนี่ย แม่ลงมาทางนี้
หนุ่มแล้วเราต้องใช้ป่ะละแฟลชถ้าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องใช้ก็ยังไงอะ ตุ๋มเอ้ยนุ้ยเก็บกล่องให้หน่อยกล่อง เก็บแล้วใช่ไหมกล่อง เก็บไว้ก่อน ต้องใช้เปล่าล่ะ เอาไหม เดี๋ยวก่อน อ๋อไม่ต้องใช้แล้วมั้งหนุ่ม ต้องใช้ไหมจ๊ะ
ช่วยหน่อยก็ดีครับ
ช่วยใช่ไหมลูก เดี๋ยวนะคะ โทษนะ โทษค่ะโทษค่ะ
เดี๋ยวเขากำลังรออยู่
เล็กถ่ายให้ได้ไหม ไม่มีใครถ่ายให้แม่นอกจากเซลฟี่ เล็กมีไหมหรือว่าไม่งั้นก็ต้องเซลฟี่อ่ะอ๋อไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ
แฟนคิวนะคะถ่าย
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สลับคิวกันนะครับ ให้แม่เขานิดนึงแม่เขานิดนึง
เดี๋ยวคนสวยไม่ได้ถ่าย
แม่เขานิดนึง
ขออนุญาตให้คุณยายคุณป้าหน่อยนะคะ เดี๋ยว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แม่
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้
เดี๋ยวแม่ยืนนานเลย
ไม่เป็นไรไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกเขามาก่อน
ไม่แม่ขอเขาได้ค่ะ เราขาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวขอแม่หน่อยนะคะขาก็ไม่ดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ อนุญาตนะ ขอบคุณค่ะ
ตาม5 ปีเจอสองครั้ง
เจอสองครั้งอันนี้เจอสามครั้งแล้ว
ต้องเอาหมวกออก ถ่ายไหมถ่ายไหมมา ดีไม่ถ่าย ไปนั่งเก้าอี้
ไม่รู้ไม่นาจะได้ถ่ายจนจบหมดคนหรือเปล่านะคะ เพราะต้องกลับไปเชียงใหม่อะค่ะ หรืออาจจะต้องกลับ อาจจะไลฟ์ไม่หมดทุกคน อันนี้ค่ะให้น้องเล็กนี่ ใครจะให้ถ่ายก็สลับด้านนะคะแล้วให้เล็กถ่าย ไม่เอาขามาเหรอ
มันหมดช้าจัง นะครับ หนึ่งสองสาม
มารถตู้แม่สี
ครับ
นะ
หนึ่ง
มารถตู้แม่สีมันเรือของไม่ได้
กล้องช้ามาก กล้องช้ามากครับ
ให้มาตั้งเลยพี่ดูให้
ช้าครับ ครับ ครับผม ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ไปเก็บแล้วใช่ไหมหนู ไปเก็บแล้ว สปอตไลท์
อยู่
ขาของใคร เดี๋ยวบอกให้นุ้ยเก็บแล้วใช่ไหม
น้อง
จะได้เอาแฟลช
ครับ หนึ่งสองสาม
ถ้าเป็นแฟนคลับ
หนึ่ง
มีกลุ่มในไลน์มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่พอดีเนี่ยผมอยากให้แบบช่วยทำแบบสอบถาม
อ๋อสวัสดีค่ะ
อยากให้แบบถ่ายรูปแบบสอบถามส่งในไลน์ได้ไหมพี่เพื่อที่แบบให้ทท
ได้ค่ะดี
ไปเสิร์ชไปเสิร์ช
ที่เขามาอะไรเงี้ยก็คราวหน้าจะได้
แล้วยังไง
เดี๋ยวผม
ต้อง add ไลน์
เดี๋ยวผมเอารูปมาให้
อะไรครับ
QR
ใช่นะครับ
ใส่ในกลุ่ม
พี่นะครับ
ได้ค่ะ
นะครับนี่ครับหนึ่งสองสาม ภาพครับน้องภาพหนึ่ง หนึ่งสอง ครับผม
ใส่ลูกพอ
ได้พี่ดาวผมดูฮะ
สแกน QR code อะไร แบบสอบถามเข้ามา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผม
จะถ่ายใช่ไหมเล็กจ๋า จะถ่ายอีกคนนึงใช่ไหมคะโอเคค่ะ กล้องนี้นะกล้องไหนใช่ไหมคนนี้ค่ะ แม่พึงใจขอกล้องนี้ด้วยค่ะแม่จ๋า อ้าว ไม่เป็นไร
ครับหนึ่งสอง
แม่ เหนื่อยไหมคะ เที่ยวเหนื่อย น้อยน้อย เก็บไฟเลย
ได้เลยได้เลย
พูดเลย
แลกกัน
ไม่พูดนะเอาเลยนะพร้อมนะหนึ่งสอง
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอมอน เพิ่งมา ไม่ไหว เคย อันนี้แบบสอบถามใช่ไหม
ใช่เข้ากลุ่มไลน์ได้ไหมพี่กลุ่มไลน์ เพราะว่าคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดแบบแม่เนี่ย
เอายังไง
พี่ดาถ่าย
รูป
หนุ่มไปจัดการนะ
ไม่ใช่ถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปเหรอ
เข้ากลุ่มไลน์แม่ยกอะพี่
อะไรใครอ่ะ
ไม่กลุ่มรวม
มีหลายบ้าน
หลายบ้านแล้วแต่
พี่ดาถ่ายไปก่อนก็ได้ถ่ายเก็บไว้ก่อน
เหรอถ่ายได้ไหม
ได้
พี่พอแล้วไม่ต้องเรียก
โอเคค่ะอย่าลืมกระเป๋านะ
แม่ดอกไหมลูก
เดี๋ยวจะจับ
หนึ่งสอง
โอเคขอบคุณค่ะ
หนึ่ง
เช่นกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่ม
เอาอะไรน้องมาด้วยก็ได้ แอดไลน์มา
ใครเป็นอาหรือว่า ใครคิดว่าเป็นใครนะ
ค่ะ
หนึ่งสอง โอเคครับแม่
มืดอ่ะ ฮะ ห้องอะไร
โอ้โหแม่
ไปแล้วเหรอ นี่ อ๋อโอเคขอบคุณชื่ออะไรนะ
ติ๊กครับภาวิทย์ครับ
อาวิทนะ โอเค ยังไงดีอ่ะหรือเอาไปตรงนู้น เดี๋ยว ต้องกลับต้องไปเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ชมไลฟ์สดถ้าผิดพลาดประการใดโปรดอภัยด้วยนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ